สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ มาเจอกันในช่องของก้องโกศัยนะ วันนี้เรามาดูแปลงถั่วเหลืองนะฮะที่เราหว่านไว้ หว่านแล้วก็ตัดต่อเฟืองไว้นะว่ามันจะงอกดีหรือเปล่านะ มีน้ำก็เยอะนะตรงนี้ น้ำไหลเยอะนะฮะ น้ำมากในช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จนะ แปลงนี้หว่านทีหลังนะฮะ แปลงนี้หว่านทีหลัง ยังไม่งอกนะฮะ เมล็ดยังไม่งอก เรามาดูแปลงที่เราหว่านเริ่มต้นนะ แปลงที่เราหว่านที่แรก แล้วก็เอาน้ำใส่นะฮะ ว่ามันจะเปอร์เซ็นต์การงอกเป็นอย่างไรกันบ้าง โอ้โห งอกดีครับคุณผู้ชมนี่ งอกเยอะเลยนะนี่ นี่งอกขึ้นมาแล้วนะ ได้ 3-4 วันนะฮะนี่ หลังจากหว่านเสร็จก็ตัดเฟืองกลบงอกเปอร์เซ็นต์การงอกก็โอเคนะฮะงอกขึ้นมาเยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูแปลงแรกนู่นก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูแปลงแรกนู่นก่อนว่าเปอร์เซ็นต์การงอกเป็นอย่างไร แปลงนี้เปอร์เซ็นต์การงอกโอเคนะครับ 80% นะฮะ การงอกสำหรับเมล็ดถั่วเหลืองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ โอ้แปลงนี้ก็งอกดีนะคุณผู้ชมนี่หลังจากที่เราหว่านเสร็จก็ตัดต่อเฟืองนะตัดต่อเฟืองกลบแล้วก็เฟืองกลบนะเปอร์เซ็นต์การงอกก็ดีอยู่นะนี่นะให้ดูไกลๆเลยเปอร์เซ็นต์การงอกใช้ได้นะครับ 70-80% กันอยู่นะสำหรับการงอกของถั่วเหลืองนะฮะก็มาดูกันไปยาวๆนะฮะว่าผลผลิตถั่วเหลืองปีนี้ของเราจะเป็นอย่างไรนะจะงอกงามสมบูรณ์ขนาดไหนนะฮะนี่ ถั่วเหลืองก็จะใช้น้ำน้อยกว่าข้าวโพดนะฮะ แล้วก็บำรุงรักษาง่าย ไม่ยุ่งยากนะครับ ลงทุนน้อย แต่ได้กำไรมากกว่านะ ข้าวโพดนี่ลงทุนมาก แต่กำไรก็ได้อยู่นะแต่ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ มีเปอร์เซ็นต์การงอกของถั่วเหลืองนะที่เราหว่านลงไป ก็ 70-80% นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับการงอกของถั่วเหลืองนะฮะสำหรับ 4 แปลงที่เราหว่านแล้วก็ตัดต่อเฟืองกลบนะนี่ก็งอกดีนะนี่งอกดีใช้ได้อยู่นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับให้กับหนุ่มก้องโกศัยก็จะได้ผลิตคลิปดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันแน่นอนนะครับ EP นี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมกันไปแล้วนะฮะมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ